ต่อไปราศีที่ต้องระวังหลังจาก27กันยายนนี้
มี2ราศีนะครับที่เตือนกันหน่อยนะครับคนแรกก็คือราศีกุม นะครับ
ราศีกุมตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่ฮะ
คือจริงๆราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ดวงดีนะฮะคือมีผู้ใหญ่มีความช่วยเหลือมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีเพียงแต่ว่าพอ27ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมันจะเหนื่อยขึ้นเหนื่อยใจ ตัวช่วยไม่ค่อยมีและที่สำคัญที่สุดคือราศีกุมเป็นราศีที่มีเรื่องเสียตังค์เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าในช่วงปลายปีแบบนี้ถ้าใครเกิดราศีกุมบอกเฮ้ยพอดีวางแผนเนี่ยอย่างมดดำเนี่ยทำบ้านซ่อมนู่นซ่อมนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใครที่มีเรื่องตั้งใจจะเสียเงินอยู่แล้วก็
เสียเงินไปเลย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าใครที่ไม่ได้วางแผนเรื่องการจับจ่ายใช้สอยอะไรไว้เนี่ยต้องระวังเพราะว่าการเงินมันจะติดขัดส่วนอีกราศีหนึ่งก็ต้องเตือนเหมือนกันนะครับก็คือราศีสิงห์
โอ้ย
นะครับ
มดดำ
นะครับ
มดดำอ่ะ
แต่อย่างกรณีคุณมดดำเนี่ยอาจจะไม่ต้องเตือนเยอะเพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องศัตรู
อ๋อเยอะอยู่แล้ว
นะครับศัตรูนี่ มีทุกราศีอยู่แล้วคุณมดดำ <laughs> ก็แล้วเนี่ย
ชี้ตัวไม่ถูกเลยอ่ะตัวมดดำอ่ะ
แต่ก็ฝากหน่อยว่า เนี่ยในรายการก็มีแล้วศัตรูเนี่ย ไม่ต้องรายการจริงๆเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยไม่ใช่เรื่องศัตรูอย่างเดียวหรอกคือมันหมายถึงการบุกเบิก
ทำไมเหรอ
คุณก็จะได้ทำอะไรที่คุณแบบไม่ถนัดไม่เคยทำ หรือว่าโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆจริงๆราศีสิงห์ดวงดีนะครับสิงห์เนี่ยถ้า เฮ้ยมีไอเดียอันเนี้ยไม่เคยทำมาก่อนเลยเว้ยอยากจะลองอันนี้ได้
วิธีแก้ของสองราศีนี้ราศีกุมกับราศีสิงห์
จริงๆเนี่ยต้องทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเยอะๆนะครับหรือว่าแบบบางที่มูลนิธิที่เขาบ้านที่เขาดูแลผู้ป่วยคนชราหรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับเพราะว่า
กับคนตาบอดหูหนวก
คนตาบอดคนหนวกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสที่มันอ่อนกำลังแล้วมันเสียอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการทำบุญในสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยแก้เคล็ดดวงได้ครับจริงๆเนี่ยคุณทำบุญที่บ้านก็ได้เพราะว่าบุญก็ต้องเริ่มจากที่บ้านนะครับการสวดมนต์ไหว้พระเดี๋ยวบทสวดจะลงให้ในพวก Facebook อะไรพวกนี้นะครับก็คือตัวเราเนี่ยหันหน้านะครับไปทางทิศตะวันตก คือทิศของดาวพฤหัสถ้าจะใช้ดอกไม้ก็คือสีเหลืองนะเป็นพวกดอกดาวเรืองพวงมาลัยที่มีดาวเรืองอะไรแบบนี้สีเหลืองนะครับเรียกอย่างที่บอกคือ5นะครับแล้วก็สวดนะครับในวันที่27กันยาเอาเวลาที่เราสะดวกก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ชอบถวายที่เป็นพวก
สีเหลือง
ผลไม้ก็เป็นพวกผลไม้สีเหลืองๆนะส้มกล้วยอะไรแบบนี้นะครับก็เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ดาวพฤหัสมันโคจรเปลี่ยนราศีในวันนั้นได้